อยู่หินกองแล้วครับเพื่อนๆ มึงเริ่มมอยฟังเริ่มทายเบิ่ง <laughs> เพื่อนเขามาฮอดไอ้ หมองลงใหม่น่ะตีสองเขาลงแล้วตีสี่ เขาได้นอน ว่าแจ้งแล้วว่า แล้ววันนี้บริษัทต้มว่าให้ไปใส่ปุ๋ยโยนครหลวงบางเชียงอ่ะนะ จำจากแหลมฉบังเอาจากศรีราชามา เร็วเร็วเร็วมา เกือบประทันเลยว่ะ พอนครหลวง สี่โมงเขาเป็นรับ สี่โมงครึ่งเนี่ยเพียงรับตัว พอสี่โมงท่านตบเจียได้ขึ้น เพื่อเสร็จแล้วออกมาเนี่ยพอหินกวางเนี่ย <laughs> ก็ยินเขาเนี่ยพอหินกวาง โย ตลาดหินกวางเนี่ยละ ทางพุ่นไป ขึ้นไปบ้านนี่ละแต่ทางพุ่นมาทางเพียบแต่ทางทางหลังเขาเนี่ย ทางหลังอะแต่ว่าทางพี่ขึ้นบ้านเนี่ย เขาจะไปได้ปุ๋ยไปลงสีเชียงใหม่โอ้พ่อแม่ท่าบอท่าบอ บอกขั้นหอดสีเชียงใหม่ลงท่าบอแล้วเพื่อน เราเพื่อนจะลงทันบ่ แต่ว่าบุญโยไม่ปัญหามันเคยได้ลงคนขับก็สิง่วงก็จะได้บุญจัก พาท้ายกับรถขาด กระบะท้ายกับกระแบะ พาไปคุ้มรถ เป็นไงกระขาดเอาเขาจะใส่ของในบ่ปืนนะ ได้จอดซื้อนี่อยู่เนี่ย เมื่อกี้ ซื้อโรตี โรตีใส่ไข่สองแผ่นพะนะ หอมหอมด้วยล่ะ โอ้ยแต่แซ่บแต่ว่า หอมหอมหอม ไงตีมาได้ศรีราชามาใส่ปุ๋ยมาราธอนเลยอัดมาอย่างเดียว <laughs> ก็ขึ้นแล้วขึ้นได้เรียกว่าจะมานอนเนี่ยว่าจะบ่ทันหรอกทันแม่ ปุ๋ยมาเขาว่าได้กินได้ มาใส่นี่แหละ ซื้อโรตีกินแทนเขาแล้วมาเลย สวัสดีครับเพื่อนๆคือกันไปนอนตีสี่ครึ่งแล้ว อันนี้เขาอยู่ปั๊มก๊าซขอนแก่น ก่อนสิเขาขอนแก่นนะ ขวามือคือเทิร์นขึ้นมาได้นี่ <laughs> เทิร์นขึ้นมา ตอนที่เขาขอนแก่นนี่แหละที่วงแหวน ทางเลี่ยงพอดี เอาไปขึ้นวงแหวนเกี่ยวขึ้นมา เติมการก่อนแล้วเขาจะสิไป อัดต่ออยู่ อุดรไปเนี่ย บ่แว่น้ำพองนะบ่เติมน้ำพองนะ ผ่านน้ำพองไปเลย อ่าไปอัดอยู่อุดรที่เดียวแล้วก็ไป อำเภอท่าบ่อ อำเภอท่าบ่อหนองคายไม่ได้เพื่อนๆ เพราะแม่น้ำโขงหมดละริมน้ำโขงหมดละ มาเขากาบาง ตีสามละลูกพี่ขับมา บ่ไหว <laughs> แค่ลูกพี่ขับมาจ้า ที่คิว ขับมาจะสี่คิวมาหอด เมืองพ้นว่ะเออหอดเมืองพ้นเปลี่ยนหน่อยเมืองพ้น ที่นอนคืนนึงคืนไงตอนนี้เตือบขึ้น ได้จับมาเลยไปเนี่ย กำลังอากาศ ตั้งเด็กเป็นยังย่ำมา มาเศร้า <laughs> นี่แหละ แจ้งแล้วเพื่อนๆ ตอนนี้เขากำลังที่เขาไปน้ำกำลังที่เขาน้ำพองทางนี้ละน้ำพอง เขาจอดอยู่ยูเทิร์นถนนมิตรภาพ อันนี้ขอนแก่น ยูเทิร์น อยู่บ้านนี่ละบ้าน บ้านลูกน้องนี่ละ <laughs> บ้านเกิดเมืองนอนลูกน้องนี่ละบ้านนี่ละบ้านโดนพยอมนี่เด้อเพื่อนๆไปเลยอยากถามหาก็ได้ <laughs> อยากถามหาตัวก็ได้บ้านเกิดเมืองนอนนี่ละ เอ๊ะเอ๊ะเป็นคนบ้านไหนเนาะโอเคเดี๋ยวมาถามนี่ละนี่ละพยอมนี่ละ เห็นบรรยากาศพุ่นน่ะท้องฟ้ากำลังแจ้งกำลังสวยๆพุ่นน่ะแต่เป็นกำลังขึ้น เพื่อนๆน่ะเบิ่งกันคือคือเสาสะพานทางด่วนบ่น่ะเลี้ยวเบิ่งเด้อ <laughs> คนเมฆ ไปเข้าไป ทำห้องกันไปจอดซื้อกับเขาน้ำพองแล้วเขาก็ย่าวเลยบานนี่ด่วนเลยบานนี่มันสิสายมันสิลงปุ๋ยบ่แล้ว น้ำพองน้ำพองเข้าน้ำพองแล้ว อีกสองกิโลถึงน้ำพอง อากาศน้ำพอง นี่เฮาอยู่เทิงสะพาน น้ำพอง ข้ามลำน้ำพองทางนี้ล่ะมาจากเขื่อนอุบลรัตน์เด่นนี่ต้น ต้นน้ำของ น้ำพองนี่ก็มาจากเขื่อนอุบลรัตน์น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ ไหลลงทางนี้ ไหลลงทางนี้ทางนี้ครับ เขื่อน เขื่อนน้อย แยกสาขาน้ำ หลายสายอยู่สองสามสายเวลาไปโอ้ลงไปแม่น้ำชีละ ทางแก่นสารคามละลงแม่น้ำชี น้ำน้ำพอ ฟองเข้าอ่ะนะ เออน้ำพองเฮาจะมุ่งหน้าไปอุดรไปอุดรแล้วก็ไปหนองคาย อำเภอท่าบ่อ เออน้ำพอง นี่ โรงพยาบาลน้ำพอง เป็นทางแยกไป บริษัทเฮาได้เด็กทางนี้ น้ำพองในน้ำพองใน การเฮาอยู่ในนี่ล่ะออกไปประมาณ สองกิโล เป็นสถานีรถไฟ เส้นไปกระนวนอำเภอกระนวน ไปเขาไปเขาจะเข้าไปลงปุ๋ยเขามาเอาจังสิแว่ ทำรถทำรถ ออกมาจากน้ำพองประมาณหนึ่งกิโลมาทางอุดรเขาจะ เขาจะได้เขาตะซังแล้วสีกสายอยู่ทางโน้นนี่แหละเขาจะได้เขาตะซังตาช่างน้ำหนักทางหลวง ตาช่างน้ำพองเดี๋ยวเอิญ ตาช่างน้ำหนักรถบรรทุก หน่อยมองนอนห้องน้ำห้องเนื้อมีเปิด รถบรรทุกรถน้อยรถยังเลยเบิดละมันนอนในเบิดละอยู่นี่ กว้างดี น้ำหนักออก น้ำหนัก ยามมื้อเช้าก็สิมี แม่ค้ามาขายกับข้าวกับน้ำ ส่วนรถนี่กว้างบ่ทันตื่นก็มีบัดนี้ ไปแล้วลูกพี่ไปแล้วตื่นตื่นตื่น พาไปลงของ นี่ครับ ร้านกาแฟแบบร้านนี้ ขายกาแฟกาแฟขายน้ำ ไม่ใช่นี่ ขายจะโดดอะไรนี่เล่นปิกอัพนี่ โน่นไหนเด้อนี่เด้อ สั้นเลยสั้นสั้นสั้น ลากโลซีขึ้นได้นี่ <laughs> ลากโลซี แต่โลซีเขาก็ยังเป็นกระต่ายเขาอยู่น่ะเขียวๆไฟ ตอนบุญอยู่นี่กระต่ายมาอย่างเดียวเต่าเห็นมาเลย ตะกี้มีแต่กระเต่าบัดนี้มีแต่กระต่ายพัดกันแล่นพุละปีบุตะกี้แล่นพุละอันเขียวเลยพัดกัน ขนาดขั้นโน่นเหยียบโลก็ยังเป็นกระต่ายเซ้ยอยู่ อีกประมาณสิบกิโลเขาก็จะถึงอำเภอเขาสวนกวาง ถึงเขาสวนกวางแล้วครับ สี่แยกเขาสวนกวาง เฮ้ยเขาสวนกวาง ไก่ย่างเขาสวนกวางนั่นละ <laughs> เอ้ สวนสัตว์เขาสวนกวางก็เรียกว่าไปนี่แหละนี่ แยก ขึ้นภูไปนี่แหละ อ๋อสังกะรีน้ำกรดหลวงพ่อ เดี๋ยวรับให้ เจอแดดแล้วรับให้ อ่าไว้ เจ้าเจ้านี่ดีอยู่ไม่ ระวังหน่อยเด้อ ได้หลายเพื่อน <laughs> ผมมันมัน ดีอยู่ เมื่อกี้นี่ยางเขายิ่งไหมเพื่อนเขาโนนสะอาด <laughs> มันที่โนนสะอาดอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรเขาเขตอุดรนั่นละ ออกไฟแดงโนนสะอาดว่าทางอุดร อย่างยิ่งฟิวฟูทีเดียวเลยเวลาเบิดยิ่งฟูออกบาดเดียวเลย ตัวใดบุ จะไปเหยียบหยังคือบ่เหยียบถนนเนาะ แม่เสียดายยางยางไม่ไหมอยู่แม่ ยางเส้นนี้มันอยู่ ห่วยบ่เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์สิยางเรเดียนซ้ำแม่ ดู ยาง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นยาง ยางว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ดอกเสียดายมันไหม <laughs> ยิ่งฟูออก เขาจะได้ ใส่ยางอะไรเนี่ยเขาเอาหมุนยางอะไรลงมา มันปลาบ่ได้เลย ยิ่งฟูออก เอออย่างวันยิ่งอย่างเก่าไปอย่างนี้อย่างก็ตั้งว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในอย่างเส้นนี่มีไหม ใส่ปุ๋ยเต็มลำเลยเนี่ย ปุ๋ยยูเรีย
โอ้ยแดดละ
นี่ฟูทีเดียวมันครับ นี่ ใช่เต็มเลย มันแคบโอ้
เที่ยง มาแล้ว
เอา
เออ เลยได้ตัวไหน
เอาเอาเส้นนี้ครับพอครับอันนั้นยางอะไรแล้วผมจะได้เอาออกอยู่ อ่ายางบวม สาเหตุ เปลี่ยนยาง สาเหตุเปลี่ยนยางมาทับกัน ยางคนละเบอร์มาใส่น้ำกันมันกระแทกที่นี่แล้วก็บวม
บวมก็บวมข้างในซ้ำ ก็เห็น เห็นแม่นเด้อ เธอไม่ <laughs> ไปทางขวาดิมาทำไมทางซ้าย ไม่กิ้งมาทางนี้ล่ะ
แล้วจะขึ้นไปหนึ่งไม่ต้อง
แล้วมาทำไมทางนี้
หมุนให้หน่อย เออเดี๋ยวนี้จะเศร้าเลยนะ มันเบียกแต่เศร้าเลยนะ เดี๋ยวไล่โล่เลยนะ เดี๋ยวจะนี่ออกทีนี้ เปลี่ยนอย่างรอจักรรอรอจักร รอจักรไม่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเบอร์ยางก่อน
ต้องคอมือเพื่อนต้องได้นวดยาด้วยนี่ นวดน้ำมันมวยคอมือเขาเนี่ยเข็ดแล้วเสียแล้ว ดันผ้าใบเอ็น ตัวลูกมันหนักหลาย นี่นวดยา นวดยาแล้วก็เอานี่พัน ออกแขนรัด ไปอีกที่หนึ่ง นี่ละเพื่อนๆ รัดไปอีกสิละนี่ต้องนวดน้ำมันไว้ ปวดแห้งได้นี่ ต้องได้ขั้นเจียต้องได้ขั้นเจียเสริมเอาไหมมันเข้าเจียบ่ได้เจียใส่แห้งบ่ได้นะ บ่ไหวได้บ่ไหวได้เลย พ่อมือบ่สู้แล้วบ่ไหวแล้ว พ่อใส่แล้วลูกพี่
ทอดสักไข่ สักไข่
สาขาคืออะไรอำเภอจังหวัด
สักไข่ โอ้โหคือกัด
น้ำสวยสาไข่อันเดียวกัน <laughs> ก็ที่เขาน้องสองห้องกันไหมอำเภอไอ้ตลาดน้องสองห้องไป น้องค่ายนี่นะ เขาน้องค่าย ไปเลยครับเป็นน้องสองห้องต่อไปเลย ตั้งเลี้ยวซ้ายไปท่าบอ ว่างไหม ให้ลูกพี่รับตัวไปเปลี่ยนตัวเขากา สวยตัว กินข้าวปั้นนึงว่าหันน่ะไม่ได้ง่วง <laughs> มันบ่ได้ได้คนได้ง่วงแสดงเนาะไปกินข้าวไปมาไปบ่ได้เลย เปลี่ยน อีกสิบแปดกิโลถึงหนองคาย แต่เฮาบ่ไปบ่ฮอดดอกเฮาจะไปเลี้ยว น้องสองห้องมาอีกฮอดน้องสองห้องอีกสิบสองกิโลน่าจะฮอดไอ้หนองคาย แต่ว่าอีกห้ากิโลเฮาฮอดน้องสองห้องเฮาได้เลี้ยว ถ้าบ่เจ้าของปุ๋ยโทษน้ำลายเทียนหรอไหม อยู่อุดรอยู่แล้วโทษน้ำสองเทียไหมที่ว่า <laughs> อยู่อุดรมันใช้เวลาเป็นชั่วโมงเนาะอยู่อุดรก็ได้แต่สิผ่านมาได้ อยู่อุดรอยู่อุดรอยู่แต่อุดรเนี่ยว่าจะ โอ้ยอุดรในถนนแม่ทางเลี่ยงแล้ว มันก็รถติดเนาะแล้วก็โทรมาดูให้ไว้อ่ะ ขนาดบ่นอนเด้นี่ ลูกน้องเอาลูกพี่มาซอยรอบเด็กตาเศร้าลูกน้องเปลี่ยนขึ้นอีกรอบสวยลูกพี่ก็เปลี่ยนขึ้นอีกอ่ะเฮา กูละสองลบเลย บ่น่าบ่นอนเด้นี่ เจ้ายังเขียวอยู่เห็นจังไหนซัวบ่นอนอยู่ไอ้ไม่จะอยู่หูดีเด้ ทางเลี้ยวแล้วครับ ระวังเด้อพี่อัพไว้รถติดถนนรถติดถนนเด้อ เป็นอะไร ถึงแล้วถึงแล้ว ถ้าบ่อเลี้ยวซ้าย ต้องไปหนองคายนี่แหละเพื่อนๆ เลี้ยวไปท่าบ่อเลี้ยวไปสีเชียงใหม่เลี้ยวซ้ายมันนี่แหละ ซ้ายตรงนี้เลยแหละ ผ่านตลอดเอา วัดหินหมากเป้ง วัดยังแน่น่ะวัด อารันบรรพตแล้วก็น้ำตกธาตุทองสถานที่ท่องเที่ยว
อรัญญโบสถ์ รับตกค่ะ
ได้ท่องเที่ยวแล้วทั้งนี้มาไปน้ำโขงถ้ามันมีภูเขาพร้อมตีนภู ออกไปทางสีเชียงใหม่ ทั้งแถวแม่น้ำโขง ซื้อเออ ทาบอสีเชียงใหม่เนี่ยอยู่ตรงข้ามกับเชียงเวียงจันทน์เนาะ โทรมาอีกแล้วครับ เจ้าของคุยมาโทรมาอีกแล้ว เครื่องชั่วโมงโทรเครื่องชั่วโมงโทรแม่ โอ้ยบุญอยู่แล้วจุดอย่างเราเบอร์สิหนึ่งแล้ว <laughs> ราดแลนด์โอ้ยจะเจ็ดสิบแปดสิบอัดมาเลยเนี่ย โอ้ยเราก็โทษดูพูด โทษเกี่ยวหักโคตรจะยังไง เครื่องชั่วโมงโทษเครื่องชั่วโมงโทษเนาะก็บ่ไปแล้ว แล้วเขาก็บ่ได้จอดกินไหม ก้อนกันเอาเวลากินซื้อมาใส่ถุงไว้ทันตึกตีห้า อัดอย่างเดียวแม่รถแม่ ให้เป็นรถน้ำมันแล้วรถนี่เป็นรถการซื้อได้อัดได้รถน้ำมันร้อนแพงเขาอัดให้แล้ว <laughs> นี่เจ็ดสิบยังไม่แล่นรถนะ ว่าน่ะว่าลูกค้าเนาะว่ายังกับว่าได้ ลูกค้าคือพระเจ้าคือว่านั่นล่ะ โอ้ทางกว้างดีเว้ย บ่ได้มาโดนได้นี่ตะกี้เนี่ยสวนเล่นน้อยๆได้ทาง สี่เลนหรือไหม ไอ้ร้านเพิ่นนี่ เราเคยไปตะโดนแล้วเด้เต้อยู่บริษัทเก่าเด้นี่ ร้านบุรีร้านนี่ ตั้งหลายปีแล้วเด้ จำบ่ได้ดอกให้ไปฮอดใกล้ๆแถวๆปั๊มละตั้งสิบอกเขาเจ้ามาลัดเอา จามลูกพี่จามจามจามไหนมันถึกใจเพื่อนอย่าไปเลยอย่าไปเลย บ่แม่นเฮา เว้าเป็นปากเป็นได้เพื่อนเบิ่งเอาโลดอ่ะ เดี๋ยวไม่เฮาเอาฟ้าน้ำเพิ่นซะเลย
เปิดมาอีกแล้ว หันไปลงอยู่หน้าร้านหน่อยนึง ก็ย้ายมาลงอยู่โกดัง เปิดแต่ตัวลูกไปก่อนตัวแม่ยังบ่เปิดหรอกฝนสิตก ฮ้อนคัก เพิ่นลงไว้อยู่ดอกมีหลายคนอยู่ ลูกน้องก็หลับแล้ว ง่วงแฮง โอ้ไปแล้วแล้วตัวนี้ ลงใส่ผ้าเลส
โอ้ยหยอดดีหาร้านเนี่ย หาหลังเราพูดตรงเราเราไม่หยอด
ต้นโพต้นไง เย็นเย็น วัวนะ
ตู้นี่บ่ได้เด้คนนี่ปอกแป๊กบ่ได้เดี๋ยวบ่ได้เลยนี่ก้อยด้วย
วัดทันทีเลยแล้ว แล้วกินไข่ได้ยังวะ
ว่าจะตกได้ แดดบ่ย่านเด้อบ่ลูกน้องพักที่หาเดือก็ยาแล้วอยู่นวลอยู่หั่นล่ะแต่ว่าคันฝนนี่ว่าจะ บ่ยาวจากกันนี่กูตอบเลย ถึงหัวนี่บ่ได้เลยหนี
อู้ตลก ฝนกะสิตก เสียงมาแล้ว ปอกแป๊กปอกแป๊กแล้ว เกี่ยวเกี่ยว ไปไปถอยถอย ฝนตกแล้ว
อะไรวะ
<laughs> ถอยถอย
มันพักฮะ
ถอยเข้าไปแล้วฝนตก
มือแดง เพราะนั้นซื้อเบียร์มากินกันซุ้มกันหลายๆเทวดาเงี้ยวสั่น
<laughs>
อันนี้หลานเงี้ยว
โอ้ฟังเล่า ฟังเล่าตัวครั้งแรกเลย จับขึ้นเลยว่ะ เล่าทางลาวตกแห้ง ลงของเสร็จแล้วครับลงคุยเสร็จแล้วกำลังจะไปใส่ของ เก็บแก้วแทบใส่มาเอื้อนดอก หาเฮโรกันขาบ้าขาพัง <laughs> โอ้ขาบ้าเสียก หาเฮโรกัน ฝนตก ฝนตกมาหันแดดเปรี้ยงฮ้อนเพื่อนปะนี่ฝนตกเย็นใจจ้อย แล้วไปหาอูเฮ็ดโลกันเด้อ พอกันไหมคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย